จั่งว่าแลงลงค่ำ ค่ำลงแลง แสงทองลงแล้ว ตะเว็นน้อใกล้สิค่ำ หมอลำหมอแคนก็มาอีกแล้วเด้อท่านผู้ฟัง <laughs> พุ้นเฒ่าพ่อดองลาวไปได้ใบตองมา ลาวสิมาปิ้งปลาส้มปลาบ่เฮ้อทางพุ้นเนาะ เอา บัดนี้ก็สิได้มาให้พี่น้องเฮาได้ฟังแคนเนาะ ฟังแคน เพราะว่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นห้องน้ำทีมงานของพ่อช่างเถาะนะพี่น้อง กำลังสิสำเร็จแล้ว กำลังสิสำเร็จแล้ว ก็เลยสิเป่าแคน เป่าแคนให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันเนาะ เสียงแคน ชมห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นเอิ้นว่าห้องน้ำร่วมสามัคคีเนาะพี่น้อง เป็นอภินันทนาการจากทีมงานพ่อช่างเถาะ หรือว่าพ่อดองเฮาเนาะ พ่อดองทูน พ่อดองทอง พ่อดองเธอเนาะ สามทอเนาะพี่น้องเฮา เป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นอภินันทนาการจากพ่อดองเฮามาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะ นี่ก็คือเป็นบ้านเถียงนอกเหล็กของน้องแคนเฮาเนาะ หรือว่าครูมิก หรือว่าครูแหวนนะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ แนวคนมากับแคน คนไม่ขาดแคนเพิ่นว่า ก็เลยใส่ฟังแคนซะเด้อพี่น้อง อ่ะ ใส่แคนเฮาเอามานี่ มักม่วน บ่าวลือมักม่วน บ่าวลือมักม่วนว่าซั่นว่า พอดีบ่าวลือมักม่วนก็มาพ้อกันกับบ่าวอีสานคนไม่ขาดแคน <laughs> เอาพี่น้องมาฟังเสียงพิณเสียงแคน มาฟังเสียงแคนตอนตะเว็นสิตกดิน ตะเว็นตกต่ำค่อย ค่อยค่ำลงแลง แสงตะเว็นก็สิพวมสิเบิด สิค่ำแลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาลองฟังเบิ่ง
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อันนั้น พ่อใหญ่พี่อ้าย พ่อใหญ่ช่างโยน ช่างใหญ่ที่
ช่างเพิ่นมาแล้ว
สองแถว บ่แล้วซ่างหัวมัน ซ่างหัวมันยังอีกสองแถวครับ ขอม่วนก่อน เด้อ เอา พ่อเฮ็ดบ่เป็นเลย อันไหนดี เห็นบ่ เจ้าเป็นช่าง เจ้าต้องดัดแปลงให้เขาเด้อ พ่อบ่เป็นช่างเด้นี่
นั่นพี่น้อง
มีสี่ตัวเท่านี้แล้วเหล็ก
สงสัยสิแม่นฉลองห้องน้ำ <laughs> ฉลองห้องน้ำก่อนสำเร็จเนาะพี่น้อง อันนี้ขาโค้งสิได้ประมาณ 80% ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ทางพ่อช่างลือเฮาเพิ่นว่าเนาะ บ่าวลือมักม่วนหรือว่าเฒ่าพ่อดองเนาะพี่น้องเฮา อ่ะ เมื่อกี้เป็นเสียงแคนทั้งสอย แคนทั้งสอย อ้อยมาเล่นตะแลว่าซั่นบ่า พอได้ยืดเส้นยืดสายจักหน่อย พ่อดองลาวว่า มื้อนี้ได้ยืดเส้นจักหน่อย แก้เมื่อยว่าซั่นลาวว่า เพราะว่ามัน
แม่นๆ เดี๋ยวสาบนี่คือพอ
มันหนาวมาหลายมื้อแล้ว มื้อหนึ่ง สองมื้อ สามมื้อเนาะพี่น้อง ก็เลยมา เพิ่นเอิ้นว่ายืดเส้นยืดสาย ตอนนี้ก็กำลังสิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทางห้องน้ำห้องในก็ได้เนาะพี่น้อง อ้าว กลับมาม่วนมาซื่นนำกันเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ บัดนี้ก็ลองมาฟัง เมื่อกี้เป็นลายสอย พี่น้องเฮามาฟังเบิ่งลายทางลองแบบนี้เนาะ
นี่ ตามมุมเลยนะ เสียบงอตามมุมเลยนะนี่
นี่คือลายยาวเพิ่นว่า ยาวเนิงเนาะ ยาวยาวยาว บ่ยาวยาวเนิงว่าซั่นเนาะพี่น้องครับผม อ่ะ ก็ถือว่านิดๆหน่อยๆ พอได้ยืดเส้นยืดสาย ฉลองห้องน้ำ เพิ่นว่าห้องน้ำร่วมพลังสามัคคีเนาะพี่น้องครับผม อ่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการหรือว่า FC ทุกท่านเนาะ ที่เพิ่นคอยติดตามให้กำลังแรงใจสำหรับบ่าวอีสานโดยดีตลอดมาครับ อ่ะ ติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องครับผม สวัสดีครับ